รู้ทั้งรู้ว่าต้นขี้แรดเป็นต้นไม้ที่มีหนามแหลมคม มีหนามทุกส่วนทั้งลำต้น กิ่งก้าน จนถึงใบ ที่ใบไม่มีหนามนะคะ แต่ก่อนจะถึงใบนี่แหละโดนแล้วไงนิ้วพองเลย ขนาดใส่ถุงมือแล้วนะคะ ตอนตัดต้นขี้แรดตัดใบขี้แรด แต่ก็ไม่วายโดนหนามตำหนามบางชิ้นบ่งอยู่ในเนื้อ ดึงออกยาก ก็ต้องปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวพาออกมา
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำมาตัดต้นขี้แรดไปก่อนบางส่วน เพราะมีน้องที่ติดตามอยู่ในช่องต้องการใบขี้แรดเพื่อไปทำชิ้นงาน อาจจะเป็นการวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะย่าย่าจึงมาตัดให้ก่อน เพราะใบขี้แรด ตัดยากค่ะ นี่ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อความไม่ประมาท เคยโดนหนามขี้แรดตำจะแสบมาก เพราะหนามขี้แรดจะแหลมคม หนามเมื่ออยู่ที่ต้นจะแข็งมากค่ะ หากเราตัดไปแล้ว1วัน หนามจะอ่อนลงเป็นคนละหนามกันไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังมีอยู่ทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวนะคะ ยาวพอๆกับหนามเฟื่องฟ้า ขี้แรดแถวนี้อายุต้นนะคะ ร่วม 50 ปีแล้ว เป็นรั้ว ธรรมชาติ ที่ปลูกไว้หลังบ้านของน้องสาวค่ะ ซึ่งด้านในก็จะมีลวดหนามอีกชั้นหนึ่ง ก็เป็นรั้วที่แข็งแรง ไม่สามารถทะลุผ่านนะคะ แม้แต่สัตว์เล็กๆก็ทะลุผ่านไม่ได้ เพราะต้นขี้แรดจะแตกกิ่งก้านและสานกันไปสานกันมา เวลาตัดต้องค่อยๆดึง เลือกเอาที่มีใบนะคะ ต้องค่อยๆดึงออกมา หากเรารีบดึงเร็วๆ ใบก็จะร่วงเหลือแต่ก้านค่ะ ตอนเย็นได้ไว้แล้ว2เข่งค่ะ นี้อีกวันหนึ่ง แต่ที่ดูว่าโพล้เพล้เพราะช่วงนี้ที่บ้านย่าย่านะคะ เป็นช่วงฤดูฝน ฝนจะตก นี่ฝนใกล้ตกแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้อยู่ติดกับสวนยางพารา ใบขี้แรด ต้นขี้แรดจะเติบโตแข่งกับต้นยางพาราค่ะ ต้องเอื้อมมือขึ้นไปตัดนะคะ เอื้อมมือแล้วดึงลงมา จึงเลือกตัดเอาที่มีใบเยอะๆ ต้องสู้กับหนามนะคะ ระมัดระวังเอาเอง ลูกกลมๆนี้คือผลขี้แรด มีรสชาติมันๆ ทานได้นะคะ ต้นขี้แรดเป็นแนวรั้วอยู่หลังบ้าน จึงเติบโตตามธรรมชาติ
เถาวัลย์
ขึ้นมากมายค่ะ จะมีเถาวัลย์เลื้อยพันขึ้น เวลาตัดก็ต้องแยกเถาวัลย์ออก เถาวัลย์บางชนิดจะมีใบเหมือนกันเลย หากไม่สังเกตตรงหนามก็ไม่สามารถรู้เลยว่านี่คือต้นขี้แรดหรือต้นเถาวัลย์ใช้เวลาตัดรวมเวลาแล้วประมาณ1วันเลยนะคะ ช่วงเวลาเย็น2ชั่วโมง แล้วมาต่อช่วงเช้าตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงเวลาบ่ายโมงได้มาเต็ม1กระบะรถเลยค่ะ แพ็คใส่ตะกร้า ซึ่งมีต้นไม้ชนิดอื่นด้วย วันนี้เต็มทั้งในรถและในกระบะหลังรถ จึงมีคำพูดหนึ่งที่มักจะได้ยินว่า ของจะมีคุณค่าเมื่อคนรู้คุณค่าของมัน ต้นขี้แรดเหมือนกัน เป็นต้นไม้ที่มีหนามที่หลายๆคนรังเกียจ แต่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าของต้นขี้แรดจนถึงขนาดต้องสั่งซื้อใบขี้แรดเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ช่วงหลังๆย่าไม่ค่อยทำคลิปทุกๆวัน เพราะมีรายการที่ต้นไม้เดินทางออกจากบ้าน ซึ่งต้องใช้เวลาแพ็คพอสมควรค่ะ ต้นที่เดินทางบ่อยก็ยังเป็นต้นเยลลี่เหมือนเดิมนะคะ ต้นเยลลี่ ต้นกุยช่าย สองต้นนี้แหละที่เดินทางบ่อยๆค่ะ ต้นขี้แรดนานๆทีค่ะ แต่ครั้งไหนเดินทางก็ต้องพิถีพิถันในการนำลงตะกร้าหรือลงเข่งนะคะ เพราะหนามเขาจะเกี่ยวมือเอาย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย